ไปเที่ยวพี่น้องไปเที่ยววันหยุด ไปเลาะย่างเลาะเดอะบงเดอะมอลล์พี่น้องบางแควันหยุดครับ
ไปซื้อทะเบียนรถเก้า
อ่ารถสองแถวก่อนพี่น้องเลย นั่งรถสองแถวไปเดอะมอลล์บางแค เนาะพี่น้องเนาะ ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ เดอะมอลล์บางแคว่าช่วงนี้สิเป็นจั่งใดเนาะเศรษฐกิจไทยหลังจากสงครามกัมพูชา ใกล้จะฮอดเดอะมอลล์บางแคแล้วพี่น้องเอ้ย รถหลายเนาะวันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์ มาฮอดเดอะมอลล์แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เดอะมอลล์บางแคแล้วพี่น้องเด้อบ่อนบ่าวหล้าอยู่เนี่ย วันอาทิตย์คนเยอะหน่อยครับ หิวน้ำแล้วพี่น้องไอ้บ้านเอาน้ำเย็นๆจักจักแก้วก็ เจ้าของมันขายพวงมาลัย
อันนี้น้ำอะไรกับบ๊วย
เอาน้ำเปล่านะคน
เหรออะไรลูกน้ำเหรอ
น้ำเปล่าครับ
สิบบาท น้ำสามสิบสี่
โอ้ คึกคักเลยพี่น้องเอ้ยวันหยุด อยู่เดอะมอลล์บางแค
ขอเดินมาสั่นก่อนได้ไหม ไปไอ้
ขึ้นไปชั้นสองพี่น้องไอ้ศูนย์ ทรูมูฟเนาะมาเปลี่ยนซิมใหม่เบอร์เก่าพี่น้องมันซิมมันเบิดอายุแล้วบ่าวหล้าก็เลยมาเปลี่ยนอยู่เดอะมอลล์เด้อ ศูนย์ ทรูมูฟเนี่ยบ่าวหล้าใช้ซิม ทรูมูฟเนาะเบิดอายุแล้วมาเปลี่ยนซิมใหม่ เบอร์เก่า จองบัตรคิวเรียบร้อยพี่น้องมาเปลี่ยน ซิมใหม่เบอร์เก่าเด้อพี่น้องศูนย์ ทรูมูฟเดอะมอลล์พี่น้อง มากันสองไป ศูนย์ ทรูมูฟ ดีเทคพี่น้อง รอบัตรคิว เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเฮ็ดไอ้เปลี่ยนซิมใหม่เบอร์เก่าเฮ็ดบ่ได้ยังเฮ็ดบ่ได้เด้อเพราะว่าต้องรอบัตรแรงงานออกเพราะว่าลงทะเบียนซิมเก่าไว้กับบัตรแรงงานเนาะพาสปอร์ตไม่ไม่สามารถทำได้เปลี่ยนได้พี่น้องเอ้ยเราพี่น้องชาวไทยออกมาเที่ยวหลายหลายพี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์เด้อวันอาทิตย์อยู่ตลาดเดอะมอลล์บางแคโอ้รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย
พร้อมไปค่ะ ผู้ไทยใช่ไหมโทรศัพท์เดี๋ยว
มาเที่ยวครับพี่น้องมาเที่ยวครับโอ้โหรถโคตรเยอะเลยอยู่เดอะมอลล์บางแคแล้วพี่น้องเด้อมาเที่ยวได้มาเที่ยวได้ว้ามหามวลชนพี่น้องเอ้ยมาหลายหลายเออคนมาเดินเที่ยวเดอะมงเดอะมอลล์เนาะวันหยุดพี่น้องเอ้ยรถก็หลายไปรอรถขึ้นกลับบ้านพี่น้องไอ้บาทนะครับเดอะมอลล์แล้วสรุปคือทำไม่ได้นะครับเบอร์โทรผมถึงมันหมดอายุแล้วครับแต่ว่ายังใช้ได้อยู่ไม่ใช่จอดได้บ่เนี่ยรถมาแล้วพี่น้อง
คนมันเต็ม
รอคันใหม่
เดี๋ยวไม่มากนะกินหมกม่วง
นั่งรถเมล์กลับบ้านแปดบาทด้วยกันพี่น้องเอ้ย สรุปเด้อพี่น้องเด้ออันที่ว่าบะของบ่าวหล้านะ อ่าไปเปลี่ยนซิมซิมใหม่เบอร์เก่านี่เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวหล้านี่ ลงทะเบียนไว้กับ บัตรแรงงานรุ่นเก่าเนาะ แล้วก็บัตร รุ่นใหม่นี่เอาพาสปอร์ตไปยืนยันมันบ่ขึ้นพี่น้องมันบ่ได้ เพิ่นก็เลยว่าต้องใช้บัตรแรงงานเท่านั้น ต้องใช้บัตรแรงงานเท่านั้น ก็เลยรอเฮ็ดบัตรแรงงานแล้วจะค่อยมา ทำการใหม่เด้อพี่น้อง เปลี่ยนซิมใหม่เบอร์เก่าเนาะ อ่าผู้ใดมีประสบการณ์แบบนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนลาวเรา ว่าเป็นจั่งใดเนาะ